Isuzu MU-X ตัวท็อปคันนี้ออกห้างราคาสูงถึงล้านสี่ตอนนี้เหลือราคาเท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะ กับ Isuzu MU-X ตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้จะบอกเลยว่ารอบคันสวยมาก ๆ นะคะ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี กระจังหน้าสีโครเมียม เซ็นเซอร์หน้าสี่จุดมาพร้อมชุดแต่งรอบคัน ด้านข้างนะคะเป็นล้ออัลลอยขอบ ยี่สิบ นิ้ว ยางดันลอปใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างมี blind spot เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยแบบเต็มระบบเลยนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี เช่นกันนะคะ กันชนท้ายทรงสปอร์ต มีท่อไอเสียออกคู่แบบนี้ ประตูฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วคันนี้มีกล้อง เอ ดี เอ เอส ให้เรียบร้อยแล้วด้วย ภายในนะคะตกแต่งด้วยเบาะหนัง Coolmax สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ มี Adaptive Cruise Control นะคะ ที่สำคัญไมล์อยู่แค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของราคาแล้วก็ค่างวดจะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ท่านใดที่สนใจนะ คอมเมนต์สนใจไว้ใต้คลิปนี้ รับสิทธิ์ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ ที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามารถอ่านได้ที่ใต้แคปชั่นนี้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจทักแชทมาได้เลยค่ะ